ก็นึกเลยถ้าใส่เสื้อลายสก๊อตผ้าขาวม้ามา
เป็นแยมยโสธร
มันต้องซ้ำใครแน่ๆ
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยแบบเกิดไอเดียบรรเจิดมาว่าเฮ้ยมันต้องชุดนี้แหละ
อ่า มันก็ซ้ำกูนี่แหละ
ไม่ เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตครับ ก็คือตอนแรกไม่รู้ว่าใส่ชุดเหมือนกัน ผมอาบน้ำเสร็จเดินออกมาไอ้นี่แต่งเรียบร้อยแล้ว
แล้วยังไง
คือแบบ
รู้เลยนะครับว่า ใครใส่เสื้อตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ผมอาบน้ำเรียบร้อยใส่แล้วเรียบร้อย
แล้วตกลงใครใส่ก่อน
ผม
ไม่
เนี่ยผมใส่ก่อนเห็นไหม
ใส่ก่อนใส่หลังไม่สำคัญมันก็ออกมาเจอพร้อมๆกันแหละวะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยโซ่โซ่เฟรมมันมายืนตรงนั้นดิ
แล้ว
ออกไปยืนข้างล่างดิ
ไม่ต่างไม่ต่างนะ อันอันนี้ก็อยากบอกว่า
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้นัดกันเหมือนกันนะฮะ มาเจอกันโดยบังเอิญเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับผม
อ่ะให้ชื่อชุดว่าอะไรคะ
อ่าเฮ้ย เดี๋ยว
คิดก่อนคิดก่อน
คิดนานเลย
ครับผม
เออชื่อชุดนี้เลยครับพี่ขาวครับ
พี่ขาว
คืออะไร
กาวบ้างดีกว่า ไปทองกวาวพี่ทองกวาวให้ดูหน่อย
ไหนทองกวาว
ขอดูหน่อย
ทองกวาวไม่มีรับสมัครตอนนี้ได้ไหมล่ะ
แหม
ก็รีบยกเลย
รู้สึกว่าจะมีคนสมัครเยอะเลยนะคะกระชาด้านนู้นเต็มเลย ถัดมาเลยค่ะน้องเต๋าค่ะ
เฮ้ยพูดอย่าให้ซ้ำนะเว้ย
ครับ
อย่าซ้ำ
เอาละสิ
จริงๆชุดนี้
เขาพูดไปหมดแล้วด้วย
ผมบินไปเอามาเลย
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนอยากรู้
จังหวัด
ที่ไหนที่ไหน
ผมบินไปที่ขอนแก่น
อ่าแล้ว
นั่งรถตู้ไปเอาที่กาฬสินธุ์มา
มันยากตอนเนี้ยทำไม
เอาไปเอาถึงบ้านเกิดเลยครับชุดนี้เป็นชุดของคุณลุง
อ่าฮะ
อ่าคุณลุงเลยครับสืบทอดมาคุณลุงเป็นเกษตรจังหวัดนะครับ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับผมก็เลยเอาชุดนี้มาเลยก็คือแบบน่าจะลูกทุ่งมากเพราะว่าทำนาอยู่กับควายนะฮะ
อ่า
มีนกเอี้ยงนะฮะ ผมว่าลูกทุ่งสุดแล้ว
อ่า
ดีไม่เอาวิทยุที่มันมีอันนี้มาด้วย
ถ้า
ทรานซิสเตอร์นะฮะทรานซิสเตอร์โอเค
เตอร์ วิทยุวะ
โอเค
จะให้ดูลูกทุ่งสุดๆเลยอ่ะให้ชื่อชุดว่าอะไรคะน้องเต๋าหา
ครับ ชุดยืมลุงมาครับผม
เออเก๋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 
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆครับ
เก๋เก๋
ครับผม
ฮะ
ครับ
สุดท้ายหนุ่มตีของเราตรงนี้ค่ะ
สุดท้ายเลยครับ
ครับ
สีสันเราก็ไม่ได้แพ้เขาเลยนะ
คล้ายๆเฟรมครับ
อ่ะ
แต่แต่ผมน้อยกว่าเฟรมหน่อยครับ
เหรอ
ผมไม่มีผ้า
จริงจริงๆผมกลัวซ้ำนะผมเลยเอานี้มา
เหรอ
ผมไม่มีผ้าโพกเอว
ใส่
ไอ้ผ้านี่เฟรมก็ไปเอามาจากห้องพี่
ใช่
ครับ ก็เป็นชุดที่ เอามาจากบ้านแหละครับแบบเอามา matching กันครับผม
ไม่มีอะไรพิเศษ
แมทชิ่ง แล้วมันลูกทุ่งยังไงครับ
ก็ลูกทุ่งไงพี่ลูกทุ่งสมัยใหม่จะมีหลายๆ
ลูกทุ่งอะไรลูกทุ่งอะไรนะโซ
ลูกทุ่งลูกทุ่งสมัยใหม่
ลูกทุ่งตรงเสียงนี่แหละนะเสียงนี่ลูกทุ่งมากเลยอ่ะเสียงในเฟรม
พี่ว่าไม่ต้องแต่ง
สมัยไม่
สุดๆ
โอ้โห
อ่ะให้ชื่อชุดว่าอะไรคะน้องโซ่คะ ชุดอะไรชุดอะไร
กำนันนี่พ่อผมนะพี่ ครับ ชุดลูกกำนันครับผม
ไงล่ะทุกคนมีชื่อชุดกันเก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยนะคะน้องเกมค่ะ
ครับผม
ครับผม
อ่ะแล้วสำหรับในวันนี้มาถึงที่นี่แล้ว เจอแฟนคลับเยอะแยะแบบนี้วันนี้เตรียมทีเด็ดอะไรกันมาบ้าง เริ่มจากโซ่กันเลยก่อนเลยแล้วกันอยู่ใกล้อ้อนะ
ทีเด็ด
ทีเด็ดวันนี้เตรียมมาค่ะกาบอกว่าเอาใจแฟนๆทุกท่านเลยอ่ะ
โซ่นั่งซ้อมอยู่แล้วเมื่อกี้
ใช่ครับก่อนที่จะมานี่นั่งซ้อมกับเฟรมในห้องครับ
เมื่อกี้โต๊ะนี้ยังซ้อมอยู่เลย
ซ้อมเลยละฮะ
สักหน่อยไหม
ซ้อมซ้อม
สักหน่อยไหม
สักหน่อยเลยตรงนี้เลยเหรอครับ
เอา intro
สักหน่อยตรงนี้เลยเหรอครับ
intro ที่โซ่ซ้อมแบบพี่พี่เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ intro
อ๋อเก็บไว้ดีกว่านะ
พี่อายวะ
เอาเอา
เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าก็ได้ครับ
เฮ้ยมีอารมณ์อาย
แฟนคลับโซ่อยากฟังไหมครับ นั่นไงโซ่
อันนี้นึงนิดนึงนะนิดนึงนะนิดนึงนะ
เออ ถ้าร้องเพลงนี้ขอหลบข้างหลังพี่เต่านะครับขอขอแต่เสียง
แล้วยังไงให้เต่าลิปซิ้ว
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันชี้ คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรขนลุกทุกที
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมต้องไปหลบอยู่ข้างหลัง
ตอนตอนซ้อมผมไม่เห็นคุณซ้อมร้องอย่างเดียวผมเห็นคุณซ้อมเต้นด้วยนะ คุณโชว์หน่อยดิ
โอ้ยเฟรมแค่นี้ก็
อะไร
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
พอก่อนพอก่อนก็ได้
ไว้ก่อน
เก็บไว้
เก็บ
เก็บไว้ก่อน
ตอนโชว์จริง
ใช่ใช่ครับเก็บไว้ก่อน
อันนี้แค่บอกน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับผม
อ่ะเต่าค่ะ
ครับ
เตรียมอะไรโอ้โหอยู่ๆก็ค่ะเตรียมอะไรมาคะ
โอ้วันนี้เตรียมมาจัดเต็มแน่นอนฮะ
อะไรคือจัดเต็มวะ
ท่านกำลัง
นี่นี่
นะ เตรียมเพลงมาครับเตรียมเพลงมาลูกทุ่งเลยรับรองว่าใครไม่เต้นเนี่ย ถือว่าไม่ได้มา
ไม่เต้น
ด้านหน้าเขาบอกใครไม่เต้นก็ก็ไม่เต้นอะไรเงี้ย
ใครไม่เต้นก็แสดงว่าแก่แล้วนะฮะ
เสียใจไหม
ไม่แนวไม่วัยรุ่นเหมือนเรานะฮะ นะครับผมถ้าใครยังไม่ พร้อมนะฮะ วอร์มเส้นยืดเส้นยืดสายไปรอเลยนะครับผมน้องเฟรมเดี๋ยวจัดเต็มแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวรอเต้นกับน้องเต๋านะคะถัดมาเลยค่ะคชาค่ะ
ครับ นั่นสิ เมื่อกี้จัดอะไรมานะ
ฮะ
มีแอบปรึกษากันด้วย
จัดเพลงมาไง
อ๋อใช่จัดเพลงมาครับ เป็นเพลงลูกทุ่งนะฮะถ้าใครไม่เต้นนะครับ
มันจะไปลอกเรียน
ทำไมผมพูดเหมือนมันวะ นั่นแหละฮะมาด้วยชุดธีมลูกทุ่งขนาดนี้แล้วมีเพลงลูกทุ่งมาฝากกันแน่นอน
อ่า
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าลูกทุ่งในสไตล์พวกเราสี่คนเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่ะ
ครับผม
สุดท้ายสุดท้ายเฟรมเฟรมคะเตรียมอะไรมาคะ
อะไรนะครับ สุดท้ายครับจริงๆจริงๆทีเด็ดนะฮะผมก็เปิดเผยไปแล้วนั่นก็คือตรงนี้แหละฮะ แต่ว่าก็มีทีเด็ดอย่างอื่นอีกนะฮะก็เตรียมเพลงมาเหมือนกันครับผม
อ่าเชื่อว่าตอนนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านก็คงอยากที่จะเจอเจอกับทีเด็ดของทั้งสี่หนุ่มกันแล้วแล้วก็คงอยากที่จะสนุกกับทั้งสี่หนุ่มกันแล้วอยากสนุกกันหรือยังคะ
ครับ
พร้อมหรือยังเอ่ย
แต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปสนุกกันนะคะเราบอกนิดนึงค่ะว่าเราจะมีนะคะพวงมาลัยจำหน่ายอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะคะกับตรงจุดรับลงทะเบียนของเราตรงนี้นะคะพวงละยี่สิบบาทถ้าหากว่าใครที่อยากที่จะร่วมทำบุญกับเรานะคะแล้วก็ซื้อพวงมาลัยมาคล้องให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะเชิญได้เลยตรงจุดซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่ขายพวงมาลัยให้อยู่นะคะอ่ะแล้วก็ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนนะคะคงอยากที่จะสนุกทั้งสี่หนุ่มแล้วขอเสียงอีกทีซิว่าอยากสนุกหรือยัง
อ่ะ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 
แล้วสี่หนุ่มพร้อมหรือยังคะ
ต้องดังกว่านี้นะครับผมคิดว่างั้น
ต้องดังกว่าใช่ไหมครับ
เขาบอกว่ายังดังไม่พอค่ะอ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังเอ่ย ขอเสียงดังๆอีกทีนะครับ พอใจหรือยังครับ
ดูท่าจะกินเยอะไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าขอฝากเรื่องฉลากด้วยนะคะฉลากมหาโชคยังมีจำหน่ายอยู่นะคะยี่สิบบาทนะคะชอบคนไหนรักคนไหนก็จะเป็นน้องเฟรมน้องคชาน้องเต๋าหรือว่าน้องโซ่นะคะสามารถที่จะไปซื้อได้เลยกับจุดรับลงทะเบียนเราตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากมินิคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยเราจะมาจับรางวัลนะคะเป็นเลขทีเด็ดผู้โชคดีที่รับของรางวัลที่ระลึกไปนะคะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญตอนนี้เชิญเลยค่ะ